การ แสดงก่อนเวลานะของกองทัพอากาศ
ใช่ครับผม
เนื่องในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ประจำปี 2567 กองทัพอากาศก็มีการจัดการแสดงอยู่ชุดหนึ่งชื่อว่าชัยมงคล
ครับผม
รายละเอียดเป็นอย่างไรฮะ
นะครับตามที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับให้ทุกเหล่าทัพเนี่ยจัดการแสดงก่อนเวลานะครับในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ประจำปี 2567 นะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับหรือ 72 พรรษานะครับในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นั้นนะครับกองทัพอากาศจึงได้แต่งตั้งคณะทำงานการจัดการแสดงนะครับและประชาสัมพันธ์ในการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ในส่วนของกองทัพอากาศครับประจำปี 2567 นะครับโดยมีท่านเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับและมีการกำหนดและคัดเลือกการแสดงก่อนเวลาในพิธีดังกล่าวเนี่ยโดยใช้ชื่อการแสดงว่าชัยมงคลนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อเทิดไท้องค์ราชัน 72 พรรษานั่นเองครับ
ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับแนวความคิดของการแสดงชัยมงคลเนี่ยนะครับก็เพื่อเทิดไท้องค์ราชัน 72 พรรษานั้นเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างการแสดงศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวในรูปแบบนักรบไทยโบราณร่วมกับการแสดงดนตรีประยุกต์ระหว่างเครื่องดนตรีที่ใช้ในการศึกโบราณนะฮะเช่นกลองสะบัดชัย
ครับผม
และกลองทัดโดยจะบรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีสมัยใหม่พร้อมกับวงดรัมซีดแสดงออกถึงความมีวินัยนะครับความกล้าหาญความเข้มแข็งดังเช่นนักรบไทยโบราณโดยจะใช้เวลาแสดงทั้งสิ้นประมาณ10 นาทีนะใช้ผู้แสดง 172 คนซึ่งประกอบด้วยกำลังพลมาจากกองดุริยางค์ทหารอากาศนักเรียนจากอากาศและกำลังพลจากกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะครับ
ครับผม นะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับนะฮะท่านพลอากาศโทนรัตน์บุญประเสริฐครับเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเนี่ยในฐานะหัวหน้าคณะทำงานจัดการแสดงและประชาสัมพันธ์ครับพร้อมคณะเนี่ยก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนะครับกำลังพลนะครับรวมทั้งติดตามความก้าวหน้าในการฝึกซ้อมการแสดงนะครับที่โรงเรียนจ่าอากาศนะครับกรมยุทธศึกษาทหารอากาศนะครับ
แล้วก็ท่านก็ได้มีโอกาสนะครับได้กล่าวชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆกำลังพลที่ได้ทุ่มเทฝึกซ้อมการแสดงด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและความจงรักภักดีอย่างสุดหัวใจนะครับโดยการแสดงนะครับชัยมงคลครั้งนี้นะฮะจะจัดขึ้นนะครับในวันที่
ครับผม
3 ธันวาคม 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นการแสดงก่อนเวลาในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ประจำปี 2567 นะครับ
ครับ
ก็สามารถติดตามชมผ่านการถ่ายทอดสดนะสถานีโทรทัศน์โรงการเฉพาะกิจได้
ใช่
นะครับนะ นะครับขอชื่นชมน้องๆเนาะ